กาญจนบุรี ครั้งที่สอง เปิดรับฟังความคิดเห็นโครงการนิคมอุตสาหกรรม ดีทีไอ ของสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ สทป.ในพื้นที่ตำบลแก่งเสี้ยน อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่โรงแรมราชศุภมิตร ตำบลท่ามะขาม อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี นายวุฒิพงษ์ สุภัควนิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เปิดเวทีการรับฟังโครงการก่อสร้างนิคมอุตสาหกรรม ดีทีไอ ของสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ในพื้นที่บ้านหนองสองตอน และบ้านหนองจอก บนพื้นที่ สาม ตำบลประกอบด้วยหมู่ที่ สี่ หมู่ที่ ห้า และหมู่ที่ หก ตำบลแก่งเสี้ยน อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี โดยการเปิดรับฟังความคิดเห็นในครั้งที่สอง มีประชาชนจำนวนมากเข้ารับฟัง ตัวแทนได้กล่าวถึงในพื้นที่การก่อสร้างโครงการ ได้ศึกษาสภาพด้านสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องสำคัญ เน้นต้องให้เกิดผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมในสี่มิติได้แก่ ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมทางชีวภาพ คุณค่าการใช้ประโยชน์ของมนุษย์ และคุณค่าต่อสุขภาพชีวิต เพื่อพัฒนาโครงการเกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และประชาชนในพื้นที่น้อยที่สุด สำหรับในพื้นที่จัดตั้งโครงการนิคมอุตสาหกรรม เป็นพื้นที่กลุ่มอุตสาหกรรมที่ผลิตประกอบด้วย หนึ่ง กลุ่มอุตสาหกรรมยานพาหนะทางทหาร หรือความมั่นคง อุตสาหกรรมยานยนต์ และยานพาหนะสมัยใหม่ สำหรับยานพาหนะรถไฟฟ้า สอง กลุ่มอุตสาหกรรมยุทโธปกรณ์ ระบบสนับสนุน และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง สาม กลุ่มอุตสาหกรรมยานไร้คนขับ หุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ ชิ้นส่วนอากาศยาน และชิ้นส่วนที่เกี่ยวข้องกับกิจการอวกาศ สี่ กลุ่มอุตสาหกรรมเครื่องช่วยฝึก ชิ้นส่วนอุปกรณ์รวมทั้งระบบเสมือนจริงและอิเล็กทรอนิกส์ ห้า กลุ่มอุตสาหกรรมแปรรูปอาหารและการแพทย์ หก กลุ่มอุตสาหกรรมทั่วไป อุตสาหกรรมสนับสนุน บริการสาธารณูปโภค และ เจ็ด กลุ่มโรงไฟฟ้าเซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งในโครงการนิคมอุตสาหกรรมแห่งนี้จะไม่มีกลุ่มอุตสาหกรรมโรงงาน ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมใดๆ เช่นวัตถุระเบิด ปิโตรเคมี ฟอกย้อม ฟอกหนัง แบตเตอรี่ สารเกี่ยวกับตะกั่ว โรงงานถลุงแร่ต่างๆ โอกาสนี้นาวาโทมนูศักดิ์ ปรีชาพร ผอ.ส่วนบริหารนโยบายและกลยุทธ์ กล่าวว่าพื้นที่ของโครงการรองรับการลงทุนใน เจ็ด กลุ่มอุตสาหกรรม ซึ่งเกี่ยวข้องกับด้านความมั่นคงทั้งสิ้น โครงการนี้จะช่วยสร้างความเจริญในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี และเป็นแหล่งงานสร้างรายได้ให้กับประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรี การพัฒนาจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งน่าอยู่แล้วที่จะพัฒนาให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นในอนาคต ซึ่งโครงการตามแผนจะสามารถเริ่มดำเนินการก่อสร้างได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ใช้เวลาก่อสร้างในเวลา สาม ปี เสร็จสิ้นภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง สุดท้ายฝากไปยังชาวกาญจนบุรี เราจะเป็นเพื่อนบ้านที่ดี เป็นมิตรกับชุมชน เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และจะร่วมสร้างความเจริญความน่าอยู่ให้กับจังหวัดกาญจนบุรีต่อไป
โครงการพัฒนาพื้นที่รองรับอุตสาหกรรมความมั่นคงนะครับถือว่าเป็นโครงการที่สำคัญตามยุทธศาสตร์ชาตินะครับได้รับการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรี ในการเป้าหมายของโครงการเนี่ยก็จะเป็นการพัฒนาเป็นนิคมอุตสาหกรรม ดี ที ไอ ครับรองรับการลงทุนนะครับในเจ็ดอุตสาหกรรมนะครับซึ่งก็จะเป็นอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับด้านความมั่นคงแล้วก็อุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องครับในการดำเนินการโครงการนี้ครับถือว่าจะเป็นการช่วยสร้างความเจริญมากขึ้นนะครับให้กับจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งก็จะเป็นแหล่งงานนะครับที่มีรายได้สูงให้กับพี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับแล้วก็การพัฒนาอื่นๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะทำให้จังหวัดกาญจนบุรีซึ่งน่าอยู่อยู่แล้วนะครับก็จะน่าอยู่ยิ่งยิ่งขึ้นครับ
คือโครงการจะเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะเริ่มโครงการ
ตอนนี้นะครับโครงการก็อยู่ในขั้นของการจัดทำรายงานวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมครับแล้วก็ในแผนของเราเนี่ยถ้าหากว่าดำเนินการเป็นไปเป็นไปตามแผนนะครับก็จะเสร็จในห่วงของเดือนมีนาคมปีหกแปดครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเริ่มดำเนินการก่อสร้างครับในแผนของเราถ้าหากว่าดำเนินการก่อสร้างน่าจะใช้เวลาประมาณสามปีครับความพร้อมน่าจะอยู่ที่ประมาณปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสองครับ
อืม อยากจะฝากประชาชนอย่างไรบ้างครับตรงนี้
สำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมก็ขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวนะครับโครงการนี้ผมขออนุญาตมาเป็นเพื่อนบ้านของท่านนะครับเราจะเป็นเพื่อนบ้านที่ดีนะครับเป็นมิตรกับชุมชนเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและก็จะร่วมสร้างความเจริญความน่าอยู่ให้กับจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน